ใช้อุ้มนิ้ว ใช้อุ้มนิ้วดึงคอลูกค้าให้หลุดออกจากบ่าเลยนะครับ
โอ้
นี่นะครับ เหมือนเหมือนมันจะหลุดนะครับ ลูกค้าจะคลายสมองดีมาก บิดซ้ายดึงเลยครับเออ
พอดีอ่ะกรอบ
บิดขวาดึง มันเหมือนเจ็บมันไม่เจ็บนะครับ มันมันไม่มันเห็นไหมอ่า
ท่าทางจะเคิร์ฟมาดูท่าแล้วหลับได้นะพี่
เออ
หลับแล้ว
มันดูเหมือนเจ็บแต่คุณก็อย่าไปทำท่าเจ็บไม่ใช่
พอดีอ่ะตกเตียงอ่ะ
ลูกค้า ลูกค้านั่งรออยู่พี่ผมไม่นวดนะครับพี่ คุณอย่าไปทำหน้าตา ดึงอย่างเงี้ยลูกค้านั่งรออยู่ใครจะไปนวดกับคุณล่ะอ่า
สักพักก็อยู่ท่าเนี่ย
เราทำตัวปกตินะยิ่งบางคน อาจารย์บอกให้แรงๆเลยเอาเข่าเอาอะไรไปดันอย่าเออ
อะไรเนี่ย
จัดการจัดการเริ่มเริ่มไม่ไหวแล้ว
ฉะนั้น
ไปแล้วเนี่ยข้างหลัง
เริ่มไม่ไหวแล้ว
ทำตัวปกติครับเนี่ยดึงไปดึงไปแรงๆเลยเนี่ยเห็นไหมดึงตรง ดึงบิดซ้ายมันคลายเส้นดีครับ ดึงบิดขวาโอ้โห
เออได้เลย
หน้าใสแล้ว
ชื่ออะไรเนี่ย
พี่หนุ่ม
หนุ่มครับ
หนุ่มหนุ่มบอกว่าอยากไปอยู่จากอาจารย์จังเลย <laughs> อาจารย์นวดให้ทุกวันเนี่ย <laughs> เห็นไหมมันจะติดลูกค้าจะติดนะครับอ่ะพอนี่ท่าสองนะครับ บิดซ้ายบิดขวา บิดตรงแล้วก็
จังหวะ
ท่าสาม นะนวดท้ายทอยนะครับ วางวางวางศีรษะปกติครับเราประคองท้ายทอยเขาประคองหัวเขาไว้เราก็นวดวางเลยครับไม่ต้องเกร็งศีรษะบอกลูกค้าเออเนี่ยนะ แล้วสะบัดออก อืม
คอมือดิ
ขยุมขยี้ อ่า
หลับเลย
คลายเส้นดีเลยนะครับท่านี้
ผมไปในตัว
ช้านิดนึงครับ
ต้องไวนะครับไม่ช้าไม่ได้อย่างนี้เลยครับขยุมอย่างนี้อ่าเป็นเท้าเป็นเท้าไวครับ
มันช้าไม่ได้อะอาจารย์ ทำทำมือไงครับ
ครับขยุมขยี้
เนี่ยเนี่ยมึงลองหัวเลยกูนอนรอมึง
นะใช้ปลายนิ้วครับใช้ปลายนิ้วอย่างนี้
แมวอ่ะมึง เอาที่คาดผมติดไว้ทำไมไม่เท่เลย
อ่าท่าสามนะครับ อ่าท่าสี่กดลงไปด้วยอุ้มแม่โป้งเรา กดลงไปคว่ำมือนะครับด้วยแม่โป้งน้ำหนักอยู่ที่แม่โป้งอย่างเดียวนะครับ นะกดไปไล่ไปจนถึงศอกคอนะครับ นับห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามนะถึงศอกคอสุภาพสตรีดูด้วยนะครับ ดูด้วยนะครับจับมือลูกค้ามาวางอย่างนี้กดไปแค่ศอกคอนะครับขากลับให้ลงข้างล่างใช้น้ำหนักที่ ข้างล่างอย่างเดียวสี่นิ้วข้างล่างเห็นนะมันจะคลายเส้นดี นะ ไล่มาแล้วก็ ใช้มือสอดเข้าไป นี่อ่านอนไปเฉยๆครับบอกลูกค้านอนเฉยๆใช้มือสอดเข้าไปเออ เนี่ยลูกค้าจะคลายเส้น ดึงดึงดึงสังหลังเขานี่โยกขึ้นไปใช้นิ้วสอด เนี่ยนี่ท่าสี่นะครับมีแค่นี้ สุภาพสตรีดูนะครับ อีกรอบหนึ่ง ใช้หัวแม่โป้งเป็นกำลังลงแรงหนึ่งสองสามสี่ห้านวดไปจนถึงแค่ศอกพอ ไม่ใช่ไม่ใช่ถ้าเป็นสุภาพสตรีบางคนนะครับใส่เสื้อใส่เดี๋ยวพี่พี่พี่ตัดผมเสร็จ ตัดตัดผมเสร็จพี่จะไปไหนคะ
วันนี้อ่ะ
อ่า
เขาเพลินอ่ะ
ไม่ชอบเลย
แล้วก็ข้าง
ชอบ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 
ลูกค้าติดเลย
ยิ้มเลยอ่ะ
เขาเรียกว่า
ลูกค้าติดเลย
เจอผู้ชายหล่อๆเนี่ยตัดผมเสร็จพี่จะไปไหนคะ
ยิ้มเลยยิ้มเลยเริ่มยิ้มละ
ลูก
น้องมีแต่หัวเราะอย่างเดียวเลย
ยิ้มเลยกัน
ลูกค้าบอกเออไปไหนก็ได้ครับ นะ อย่าใครพวกเราเป็นช่างด้วยกันเรารู้กันเองใครนวดเกินศอกแสดงว่าช่างคนนั้นอ่านจิตลูกค้าไม่ได้อย่านวดเกินศอกนะนวดแค่นี้พอ
ลูกค้าตอบว่าไปไหนก็ได้ครับที่ไม่ใช่ตรงนี้ครับ
วันนี้อ่ะพี่เนบอกชอบไอ้เหี้ยมัน
ไอ้ผู้บอกเมื่อกี้เรื่องมี
โอเคสองรอบพอ
นวดกับ
อะไร
นะ
นวดขึ้นใช่ไหมคะ
หมด
บอกเอรู้รู้รู้
นวดขึ้นแล้วสอดมือยังไงอะคะ ตอนแรกก็มึนแล้ว นวดลงถึงข้อศอก
ขาขาไปคว่ำหงาย
เอาขาไป
คว่ำมือขากลับหงายมือ
แล้วก็สอดมือเข้าไป
อ่า สอดเข้าไป หนึ่งรอบแล้วก็ทำอีกครั้งหนึ่งสองรอบพอเนี่ย
อ๋อ
เสร็จ นะ
ระวังฮะ
ท่าสุดท้ายครับมาวนเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ดีดหูวนเฉยๆดีดหูแล้วก็ทำเหมือนเดิมนะดีดหูแล้วก็
ดีถูอีกครั้งนึงครับดีถู
กระตุกลูกตา นะ ตุกลูกตาขยุมขยี้
ตกลูกตาขยุมขยี้
ตุกลูกตาขยุมขยี้ ตัดขนจมูกนะดึงผ้าออกปุ๊บนะครับ เวลาเราผ้าออกแล้วก็มีเทคนิคเราก็ตะกร้าอยู่นั่นแล้วก็เบี่ยงไปอ๊อฟนะ ไม่ใช่
พี่กวางเป็นแต่ก้าวพอดีเลย
นะครับใส่ตะกร้าเลยแล้วก็เอาแป้งมาทา
อ่า
นะให้ลูกค้าเอาผ้าสะอาดมาเช็ดคราบแป้งเพราะลูกค้าผู้ชายบางคนไม่ไม่ชอบทาแป้งนะอย่าให้หน้า ถ้าเราไม่ทาแป้งหน้าเขาจะมันมันเพราะเราต้องให้หน้าเขา นี่แล้วก็เช็คผมตอนนอนท่าสุดท้ายจะนานนะครับ ท่าห้าเช็คผมตอนนอน เอากรรไกรเอาหวีมาหวีแล้วก็เช็คแล้วก็เป่าไดร์ให้เขาตอนนอนให้เขาเกิดความเพลิดเพลินเข้าใจไหมครับ มีแค่นี้โอเค
โอเคครับ
เสร็จเรียบร้อย